สวัสดีครับ วันนี้พบกับนาย MangBong เช่นเดิมนะครับ วันนี้นาย MangBong มีเครื่องสุดจะคลาสสิกนะฮะ ก็คือเจ้าตัว อ่า ICOM IC เจ็ดสามหนึ่ง คิว อาร์ พี นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องที่กำลังส่งไม่เกิน สิบ วัตต์ครับ เป็นเครื่องที่เก่าแล้วล่ะ แต่ว่า นี่เราจะเอามาประยุกต์ใช้งานกับเจ้าตัวโปรแกรมดิจิตอลนะครับ ก็คือพวกโปรแกรมที่ใช้คอมพิวเตอร์ประกอบร่วมนะครับ วันนี้เราก็มีตัวเจ้าสาย interface นะครับ เสียบต่อเรียบร้อยแล้ว จะรีวิวดูว่าเครื่องรุ่นเก่าๆพวกนี้ก็ยังสามารถเอามาใช้งานได้นะครับ เห็นนั้นทำสาย interface มา สาย interface ก็จะเสียบต่อด้านหลังเครื่องนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นปลั๊กสีตัวนี้นะครับ แป๊กเดียวเลยนะครับ เราจะสามารถใช้งานระบบดิจิตอลได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังใช้งานอยู่ เห็นว่าตอนนี้ออกอากาศอยู่นะครับกด ที เอ็กซ์ อยู่นะครับ ออกอากาศในโหมดความถี่ ยี่สิบแปด ในโหมด อ่า ดี อ่า ใน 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 ในดิจิตอลโหมดนะครับ โปรแกรม อ่า ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ ที นะครับ โหมด FT แปด นะครับฮะ ผมก็เอามาใช้งานเล่นโหมดดิจิตอลได้อย่างไม่ติดขัดอย่างใดนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะใช้เครื่องรุ่นเก่าๆพวกนี้กับคอมพิวเตอร์ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เรามีการทำสาย interface ที่สามารถทำให้มันใช้งานกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับนะฮะเครื่องเก่าใช้งานได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ